ชื่ออะไรคะ
ชื่อรุ่งค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่ม train กับเนเซ่
เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว แต่ว่ามีพุงออกกำลังกายมา 6-7 ปี
ความรู้ในคอร์สเป็นยังไงบ้างลุงว่า
เข้าใจเรื่องอาหาร แล้วก็ได้เข้าใจตัวเอง เรารู้ว่าเราเอาอะไรเข้าร่างกายบ้างไม่ได้มีโอกาสที่จะเรียนสด train สดเป็นคอร์สออนไลน์ แล้วก็ได้ส่งคลิปให้โค้ชดู แล้วก็ดูการออกกำลังกายดูการหายใจพอหายใจเป็นหายใจถูกในจังหวะที่ออกกำลังกายแล้วอ่ะมันทำให้เรามีแรงออกกำลังกายมากขึ้น พอโค้ชมีเหมือนแบบโฟกัสให้ทำให้เราโฟกัสการออกกำลังกายได้ดีขึ้น
โอเค แล้วหุ่นเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนไหมคะ
โอ้โหหมุนทั้งตัวเลยค่ะ โอ้ตัวเล็กมาก
รู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ
ตัวเล็กดูมีกล้ามเนื้อนิดนึง
ได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับการออกกำลังกาย
การหายใจสำคัญกับการออกกำลังกายมาก step การเพิ่มน้ำหนักเซตกับความถี่
คุ้มไหมกับการเข้าคอร์ส
คุ้มมากค่ะลุงอ่ะ7 ปีแล้วยังไม่เข้าใจเลย แต่พอมาอยู่กับโค้ชแค่5 เดือนกว่า คือลุงได้เข้าใจทั้งเรื่องการกินการนอนด้วย แล้วก็การออกกำลังกาย balance การใช้ชีวิตได้หมดเลยเรียกว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตไปเลยอ่ะ
โอเคขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ สวย